สวัสดีค่ะ พี่น้องสมาชิกคริสตจักรแม่สายทุกท่าน วันนี้ชิงก็ได้มาแบ่งปันในหนุนใจหนุนใจยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วชิงได้ใช้ข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับประตูคับแคบอยู่ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่สิบสามถึงสิบสี่บอกว่าจงเข้าไปทางประตูแคบ เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศ และคนที่เข้าไปทางนั้นก็มีมาก เพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับ และทางก็แคบ ผู้ที่หาพบก็มีน้อย นะคะ วันนี้จะมาหนุนใจอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องประตูคับนะคะ ประตูคับแคบเนี่ยว่ามีพระธรรมตอนไหนที่พูดถึงประตูอีกนะคะ ก่อนที่เราจะฟังกันและให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันก่อนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ให้เราทุกคนได้เข้ามาหาพระองค์ได้เตรียมใจของเรา มีจิตใจที่แสวงหาและอยากได้ยินพระวจนะคำของพระองค์ ขอพระองค์ทรงใช้เราประทานสติปัญญาให้กับผู้สอน และประทานสติปัญญาให้กับผู้ฟัง ที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน เราจะได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ไปด้วยกัน เราขอมอบวันนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยู่ในพระคำยอห์นนะคะ อยู่ในยอห์นบทที่สิบข้อที่เจ็ดขอใช้แค่ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบนะคะ บอกเราว่า พระเยซูจึงตรัสกับเขาอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเราเป็นประตูนะมาแล้วนะ เราเป็นประตูของแกะทั้งหลาย บรรดาผู้ที่มาก่อนเรานั้นเป็นขโมยและโจร แต่ฝูงแกะก็ไม่ได้ฟังเขา เราเป็นประตู ถ้าผู้ใดเข้าไปทางเราผู้นั้นก็จะรอด เขาจะเข้าออกแล้วก็จะพบอาหาร ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์นะคะ วันนี้ขอใช้พระคำที่อยู่ในยอห์นบทที่สิบข้อที่เจ็ดถึงสิบนะคะ บอกว่าอะไร ครั้งที่แล้วเราบอกว่าประตูคับแคบเนี่ยเราต้องหาให้เจอ เพราะว่าเป็นทางที่จะไปสู่สวรรค์ใช่ไหม เป็นทางที่จะไปสู่ชีวิตนิรันดร์ แต่วันนี้เรารู้แล้วในพระคัมภีร์บอกเราว่าอะไร บอกว่าพระเยซูเป็นประตู ตรงนี้พูดถึงสองครั้งด้วยกันว่า เราเป็นประตู พระเยซูเป็นคนพูดเองนะ พระเยซูจึงตรัสกับเขาอีกว่าเราบอกความจริง พระเยซูบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ มันเป็นความจริงนะ ก็คือพระเยซูเป็นประตูของแกะทั้งหลาย บรรดาผู้ที่มาก่อนพระเยซูนั้นเป็นขโมยและโจร แต่ฝูงแกะก็มิได้ฟังเขา เราเป็นประตูนะครั้งที่สองแล้วนะ พระเยซูย้ำในข้อที่เก้า เราเป็นประตู ถ้าผู้ใดเข้าไปทางเราผู้นั้นก็จะรอด เขาจะเข้าออกแล้วก็จะพบอาหาร อาหารฝ่ายจิตวิญญาณเนาะ ในพระคัมภีร์เขียนตอนที่พระเยซูถูกทดลองด้วยมารโดยมารซาตานใช่ไหม สามครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ซาตานทดลองพระเยซูด้วยการบอกให้พระเยซูเสกก้อนหินให้เป็นอาหารเป็นขนมปัง แต่พระเยซูก็ตอบ สู้กับ สู้กับซาตานด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าก็คือ เราไม่ได้บำรุงบำรุงด้วย บำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวไม่ได้ แต่ต้องบำรุงด้วยพระวจนะคำทุกพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าถูกไหม นั่นก็คืออาหารนั่นเองก็คือพระวจนะพระวจนะคำของพระเจ้า และข้อสิบบอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต ขโมย ขโมย มาเพื่ออะไร มาเพื่อลักและฆ่า ผลของมัน ผลของขโมย ผลของสิ่งที่ขโมยจะเหลือทิ้งไว้ให้เรา ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของเรา ก็คือเขาจะทำลายเรานั่นเอง อ่ะเราคิดถึงอะไร ถ้าคิดถึงภาพจิตวิญญาณก็คิดถึงซาตานเนาะ ผีมารซาตาน นะ เข้ามาทำให้ชีวิตเราวุ่นวาย แต่ หลายๆครั้งชีวิตเราไม่ได้ ออกห่างพระเจ้า เพราะซาตานนะคะ ไม่มีเรื่องนึง เอ่อ ตอน ตอน ตอนเป็นวัยรุ่นนะ ชินก็ได้ยินเรื่อง ที่อาจารย์เทศนะ อะไรอะไรคริสเตียนเราก็มักจะโทษซาตานไว้ก่อน พอมีปัญหาก็บอกซาตานทดลอง ซาตานเนี่ย ทำร้ายเรา ซาตานเนี่ยเป็นคนทำนั่นแหละ บางครั้งอาจจะใช่ ซาตานทำให้เราเจอแต่ปัญหาจริงๆบางอย่างนะ แต่บางอย่างไม่ใช่ เราทำตัวเราเอง แต่ซาตานก็ยืนงงอยู่ตรงนั้น ตอนที่คริสเตียนโทษซาตานบอกว่า ซาตานนั่นแหละ เป็นคนทำให้ชีวิตของเราอะ วุ่นวายไปหมด ทำให้เราเจอแต่ความทุกข์ยากลำบาก ซาตานสายว่า เปล่า ไม่ใช่ฉัน เธอแหละทำตัวเธอเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย คริสเตียนเธอก็ตกหลุมตัวเองแล้ว เออ หลายๆครั้งเราเป็นแบบนี้ เราเป็นแกะของพระเจ้านะ แต่เราชอบ ชอบที่จะวิ่งหนีออกไป นอกทางที่พระเจ้า บอกว่าปลอดภัย นอกทางที่พระเจ้าบอกว่า มาทางนี้นะ มาทางนี้ เราจะได้ชีวิตนิรันดร์ แต่เปล่า เราอะเดินมาทางนี้แล้ว เราตัดสินใจเชื่อพระเจ้าแล้ว หลายๆคนก็ทิ้งทางนี้ไปเสีย เพราะว่าพระเจ้าสร้างเราไม่ได้เป็นเหมือนหุ่นยนต์นะทุกคน พระเจ้าสร้างเราให้เรามีสิทธิ์เลือกได้ นั่นคือความรักที่พระเจ้าให้ พระเจ้าจะไม่บังคับลูกของพระองค์ว่าต้องมาเชื่อพระเจ้า ต้องมาหาพระเจ้า ต้อง ต้องคุกเข่า ต้องสรรเสริญพระเจ้า ต้อง ต้อง ต้องทำทุกสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ไม่ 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 พระเจ้าเรา ถ้าเราไม่ทำพระเจ้าจะตี ถ้าเราไม่ทำพระเจ้าจะลงโทษ พระเจ้าจะจับเราโยนใส่ไฟนรก ไม่ใช่นะ พระเจ้าเรา ตั้งแต่ชิงรู้จักพระเจ้ามา พระเจ้าไม่เคย ไม่เคยเห็นภาพว่าพระเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย เป็นพระองค์ที่ ที่เกลี้ยกล่อมหรือ หรือชอบบังคับขู่เข็นเราไม่เคยมีภาพนี้เกิดขึ้นในชีวิตเลย มีแต่ เรียกให้เรากลับมา มีแต่เรียกให้เราที่จะกลับใจ เรียกให้เรารับใช้ เรียกให้เราอภัยให้เขาสิ ทำไมจะไม่อภัยล่ะ ถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาไป แล้วพระเจ้าจะไม่อวยพรเรามากกว่านั้นอีกเหรอ คำพูดนี้มาจากคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะ หลายๆครั้งเราทำให้พระเจ้าของเราอะอับอับอายเสียพระเกียรติ แต่พระเจ้าไม่เคย ไม่เคยโทษเรานะ พระองค์รู้ว่า มนุษย์เราอะไม่มีใครดี รู้ว่ามนุษย์เราไม่สมบูรณ์แบบ รู้ว่าเราช่วยตัวเองให้รอดไม่ได้ไง พระเจ้าเลยต้องส่งพระเยซูมาเป็น ทางนั้นอยู่ในไหน ครั้งที่แล้วบอกไปแต่ไม่ได้บอกหัวข้อพระคำนะ อยู่ในหนึ่งยอห์น เอาไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งเอาไม่อยู่อยู่ในขอโทษนะคะ อยู่ในยอห์นบทที่ สิบสี่ข้อที่หก อยู่ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หก บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา อ่า พระเยซูพระคำตอนนี้คริสเตียนไม่มีใครไม่คุ้นเพราะว่ามันเป็นหลักข้อเชื่อของเรา เราเป็นทางนั้นพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา และในยอห์นบทที่สิบ ข้อที่เก้า ถึงข้อที่สิบบอกเราแบบนี้ถึงสองครั้งว่าพระเยซูตรัสเองนะพระเยซูพูดเองนะคะ บอกว่าเราเป็นประตู ประตูที่จะไปถึงพระบิดาได้ ประตู ถ้าผู้ใดเข้าไปในประตูเนี้ยผู้นั้นก็จะรอด และเขาจะเข้าออกและพบอาหาร แล้วคนที่เข้ามาก็จะได้ชีวิตและก็จะได้อย่างครบบริบูรณ์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับผู้ที่พระเจ้าทรงรัก แต่เรานั่นแหละที่ไม่รักตัวเราเอง เรานั่นแหละที่ ที่ชอบเป็นเด็กดื้อมากกว่าเด็กดีนะคะ หนุนใจทุกคนเนาะ เออเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ย บางครั้งชีวิตเรา มันก็มีขึ้นมีลงนะคะ มันจะไม่แบบ ถ้าใครดีอยู่แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ถ้าใครเดินในทางพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้า แต่จงระวังนะ ตอนเราต้องถ่อมตัว พระเจ้าเกลียดชังสายตาที่เย่อหยิ่ง อย่าคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นนะ เพื่อนพี่เขียนนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น แต่จงคิดเสมอว่าเราอะด้อยกว่าคนอื่น เราต้องถ่อมตัวนั่นคือจิตใจที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พระเจ้าพอพระทัยอะไร พอพระทัยการคืนดีกัน พอพระทัยการรักกัน แต่ไม่พอพระทัยการทะเลาะกัน ไม่พอพระทัยการทุ่มเถียงแล้วก็จะเอาแต่ชนะกัน ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เรารู้นะ เราทุกคนรู้ แต่ว่าเรามักจะทำไม่ได้ แต่หนุนใจนะคะ พึ่งในกำลังของพระเจ้าแล้วเราจะทำได้ ขัดเกลาตัวเอง เปลี่ยนแปลงจิตใจแก้ไข เปลี่ยนแปลงจิตใจของเราแก้ไขตัวเองเนี่ย ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองนะคะ หนุนใจทุกคนเนาะ อ่า สุดท้ายนี้ขอจบไปด้วย หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่ยี่สิบสาม ตอนเด็กเนี่ยเคยมีคำถามเนาะ เพราะว่าเราก็เห็นหลายๆความเชื่อที่ไม่เหมือนเรา อย่างไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะ อ่า คนที่เขาไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ย เขาจะได้ไปถึงพระเจ้าไหมนะ ใช่ไหม แล้วเมื่อพีเมื่อกี้บอกไปแล้วอยู่ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงเนี่ย ก็บอกอย่างชัดเจนว่าพระเยซูเป็นทางนั้น และในยอห์นบทที่สิบที่พูดไปวันนี้ก็บอกว่าพระเยซูเป็นประตู ถ้าใครไม่เข้าประตูเนี่ยก็จะไม่ได้ชีวิตนิรันดร์ถูกไหมคะ แต่ในหนึ่งยอห์นบอกอะไรเรา บอกว่าหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าผู้ใดที่ปฏิเสธพระบุตรนะฟังนะ ผู้ใดที่ปฏิเสธพระบุตรก็คือพระเยซูคริสต์ผู้นั้นก็ไม่มีพระบิดา ผู้ใดที่รับพระบุตร ผู้นั้นก็มีพระบิดาด้วย อ่านะเป็นปีเขียนชัดเจน ตอนเด็กอะสงสัย เพราะว่าเราไม่ชอบอ่านพระคัมภีร์ไง ดังนั้นน่ะ หนุนใจให้เราอ่านพระคัมภีร์นะคะ จะได้ จะได้ไม่ต้อง อ่า เป็นไร มีอะไรก็ถามผู้รับใช้เนาะ เพราะว่าคำตอบชัดเจนในพระคัมภีร์อยู่แล้ว แค่เราต้องอ่านนะ แล้วก็ขอพระเจ้าเปิดตาเปิดใจเรา บอกว่าถ้าคนไหนที่ไม่มีความเชื่อตรงกับเรานะ เขาปฏิเสธพระเยซูเนี่ย ก็หมายความว่าเขาก็ปฏิเสธพระเจ้าด้วยเหมือนกัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าความเชื่อของเขาที่มีอยู่นั่นน่ะ ถ้าเขาไม่ยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้า เป็นพระบุตรของพระเจ้า และตายแทนเขาบนไม้กางเขน ถ้าเขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ นั่นหมายความว่าเขาก็ไม่ได้รับความรอดนะ คนที่สงสัยอยู่วันนี้น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันแน่ คริสเตียนกับเราอ่ะก็เป็นพี่น้องกัน ใช่ ในในพระคัมภีร์อาจจะเป็นพี่น้องกันเนาะ เราเกิดมาสายเลือดความเชื่อเนี่ยเป็นพี่น้องกัน แต่ถ้าเขาคิดแต่ว่าพระเยซูเนี่ยยอมรับว่าพระเยซูเนี่ยเป็นแค่อาจารย์ไม่ได้เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เขาก็ไม่ได้ไปสวรรค์ ไม่ได้ไม่ได้ชีวิตนิรันดร์ เพราะพระคัมภีร์บอกชัดเจนเราไม่ได้เป็นผู้ตัดสิน แต่พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินและพระองค์ทรงให้ทรงให้เรามีทางเดียว พระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นทางเดียวนะ เป็นทางเดียว ดังนั้นไม่มีทางอื่นนะคะทุกคน ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องประกาศ ทำไมเราต้องพูด อย่าอยู่เฉย แต่เราต้องพูด เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราด้วย ถ้าเราบอกเราเป็นลูกพระเจ้า แต่เราไม่มีชีวิต ที่เป็นที่พอพระทัยในสายประเทศเนตร สายพระเนตรพระเจ้า แล้วเราก็อ้างว่า ก็เราเป็นแบบนี้อ่ะ ก็ฉันเป็นแบบนี้ ขายหน้าพระเจ้านะทุกคน เพราะว่าคุณมีพระเจ้าแล้วไง ถ้าก่อนที่คุณยังไม่มีพระเจ้านะ คุณจะเป็นยังไงอ่ะ คุณจะมีนิสัยยังไงอ่ะ มันไม่ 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 มันไม่เป็นไร แต่วันเนี้ย หน้าของคุณอ่ะ แขน แขวนด้วยคำว่าคริสเตียน ทุกคนรู้ว่าคุณเป็นคริสเตียน ทุกคนรู้ว่าคุณไป ไป ไปโบสถ์วันอาทิตย์ แต่สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันไม่เหมือนคริสเตียน มันไม่เหมือนคริสเตียนเลย คุณทะเลาะกันเสียงดัง ต่อหน้าคนมากมาย คุณ นั่งดื่มเบียร์ชิลๆกับเพื่อน นั่งกินเหล้า สังสรรค์ คุณเมา คุณสูบบุหรี่ คุณ เที่ยวผู้หญิง คุณอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำเรื่องที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ซึ่งคนข้างนอกเขาก็ทำกัน แล้วเราจะบอกได้ไงว่าเราเป็นลูกพระเจ้า เราอาจจะบอกได้นะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ อาจทำให้คน ที่ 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 ที่รักพระเจ้าหรือที่เป็นพี่น้องในคริสเตียนเราสะดุด เอ้า แบบนี้ก็ได้หรอ เอ้า แบบนี้ก็ได้หรอ อืม ไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย อย่างนี้ก็ได้หรอ คือมันจะเกิดความสงสัยไง ดังนั้นน่ะถ้าเราเปลี่ยนตัวเราเองเนาะถ้าเราเปลี่ยนตัวเอง อย่าบอกว่าก็เนี่ยตัวฉันเสียพระเกียรติพระเจ้าขายหน้าพระเจ้ามาก มันไม่ใช่ค่ะเหตุผลเดียวก็คือคุณไม่อยากเปลี่ยน แต่คุณอ้างอ้างว่าเนี่ยเป็นตัวคุณ เนาะหนุนใจเราทุกคนนะคะ ชิงก็ไม่ใช่คนดีนะ เราชิงถึงได้รู้สึกถึงว่า เราที่รู้รู้ตัวเองว่าไม่ใช่คนดีเนี่ยเราจะรู้ตัวเอง เราก็จะพยายามให้มากขึ้น เราจะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราอะมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งเรามาเคยทำผิดพลาดมากเท่าไหร่พระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราก็มากเท่านั้น คนที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็ยังมีนิสัยส่วนตัวแบบนี้นะคะขอให้เราแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับใจมาหาพระเจ้า สารภาพบาปกับพระเจ้าขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา ไม่มีใครเปลี่ยนเราได้นอกจากพระเจ้านะคะ อันนี้ชิงกล้าพูดเลย ไม่มีใครเปลี่ยนคนนั้นที่ฟังเรื่องของพระเจ้าไปแล้วร้อยรอบเนี่ยแต่ก็ยังไม่แต่ก็ยังใจแข็งพระเจ้าจะเปลี่ยนเขา และพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเราทุกๆคนด้วยนะคะหนุนใจทุกคนนะเป็นกำลังใจให้นะคะ อธิษฐานนะคะไม่ว่าเราจะเจอปัญหาที่เราคิดว่าโหมันใหญ่ใหญ่มากแต่อย่าลืมนะว่าปัญหาใหญ่แค่ไหนก็ตาม พระเจ้าเราใหญ่กว่าปัญหานั้น เป็นร้อยเป็นพันเท่า ใหญ่กว่าที่เราจะคิดถึงได้ซะอีกพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้นเลย ให้เราเงยหน้าเวลาที่เราเจอปัญหาให้เราเงยหน้ามองข้างบนอย่ามองข้างล่าง อย่าก้มหน้า <laughs> มองข้างบนแล้วจะเห็น เราจะเห็นขอจบด้วยเรื่องนี้ ขอจบไปด้วยเรื่องนี้นะคะ มีคนสองคนเดินอยู่บนหาดทรายนะหลายคนอาจจะเคยได้ยิน เขาเดินกับพระเจ้าค่ะ เขาเดินกับพระเจ้า พอเขาเจอปัญหาเขาหันย้อนกลับไปมอง รอยเท้าจากสองคนน่ะจะเหลือแค่รอยเท้าแค่คู่เดียว ก็คือเหลือแค่ของเขา แล้วเขาก็ร้องหาพระเจ้าว่าพระเจ้าหายไปไหนพระเจ้าหายไปไหน แต่ไม่ได้หายไปไหนทุกคน พระเจ้า อุ้มเราอยู่ พระเจ้าอุ้มเราอยู่ พระองค์อยู่กับเราเสมอ ช่วยเราเสมอ พระองค์เข้าใจสิ่งที่เราพบเจอ เราร้องเรียกหาพระเจ้าและเราโทษพระเจ้าว่าพระเจ้าหายไปไหนทำไมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทำไมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกของเราเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา แต่ถ้าเรามองให้ชัดเจน เราจะรู้ว่าพระเจ้าแบกเราอยู่นะคะ พระเจ้าแบกเราอยู่ เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ข้าพระองค์ และ เราทุกคนได้ร่วมกันฟังพระวจนะคำของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงใช้พระคำตอนนี้หนุนน้ำใจเราทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่ทรง อยู่ด้วยกับเราเสมอไม่ว่าเราจะพบเจอปัญหาที่ใหญ่ขนาดไหนแต่พระองค์ทรงใหญ่ยิ่งมากกว่าปัญหาเหล่านั้นมากมาย ขอทรงสอนเราให้เราเดินในทางของพระเจ้าและเห็นถึงการทรงนำของพระองค์ว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ถ้าหากเราทูลขอกับพระองค์ แต่หากสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าขอให้เราที่จะมีกำลังที่จะยอมรับได้และเห็นถึงพระคุณในชีวิตความเห็นถึงพระคุณความรักในชีวิตของเราทุกๆคน ว่าพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยอย่างไรในชีวิตของเรา เราอธิษฐานมอบ สมาชิกคริสตจักรทุกท่านแล้วก็พี่น้องของเราที่ยังไม่เชื่อในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงระลึกถึงคนเหล่านั้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ